ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยใส่ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม และก็การวิเคราะห์โมเดลฝนก็อาศัยข้อมูลจากทาง windy ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นเรามาติดตามแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยพบว่าประเทศไทยเรานั้นไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง และมาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยคาดการณ์ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ตอนบนมีอากาศเย็นในในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวที่หนาวเย็น รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงไว้ด้วยนะครับผมสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลาง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนอง บางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลาง โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับผม ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนฝุ่นละอองระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มการสะสมฝุ่นละอองและหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เนื่องจาก ลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวและการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอก บางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส โดยมีน้ำค้างแข็ง บางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดกันว่าจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาทา มาเราเลื่อนมาดูลักษณะอากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผม โดยคาดกันว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมา ดูลักษณะอากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคกลางคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาทางภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคตะวันออกนั้นคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบ เอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคใต้นั้น ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือฝั่งอ่าวไทย คาดกันว่าตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป คาดกันว่าจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม สำหรับลักษณะอากาศของทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม แล้วเลื่อนขึ้นมาติดตามสภาพอากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยใส่ข้อมูลจากทาง windy dot com นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าประเทศไทยเราและก็สปปลาว สปปลาวในช่วงเวลาประมาณ ตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นมา จนถึง ช่วงเวลาประมาณ แปดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบ นะครับผม ก็พบว่าส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยและสปปลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในช่วงเวลาดังกล่าว ตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ สิบโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบ นะครับผม โดยลักษณะทั่วไปก็จะพบว่าอ่าวไทย และก็ทะเลฝั่งอันดามันนั้นก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่จะเลื่อนลงต่ำลงไปจนถึงแถว ช่องแคบมะละกาหรือประเทศอินโดนีเซียนู่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเป็นที่น่าสังเกตว่าในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ นั้น ประเทศไทยเราก็เริ่มมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาสะสมนะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับในเวลา สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองนาฬิกา ส่วนภาคอื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม พอเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงบ่ายโมงคือ สิบสามนาฬิกา ก็จะพบว่าประเทศไทยเราโดยเฉพาะทางภาคใต้ ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับผม โดยในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกา ประเทศไทยเราก็จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยอยู่โดยเฉพาะทางภาคใต้นะครับผม โดยส่วนใหญ่ ก็จะอยู่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับ สำหรับทางฝั่ง อ่าวไทยโดยลักษณะทั่วไปก็จะเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งเสียเป็นส่วนใหญ่ ส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลนะครับผมส่วนจังหวัดอื่นๆก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝน และก็สปป.ลาวในช่วงนี้ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเช่นเดียวกันนะครับผม ในช่วงเวลา สิบ สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาครับพ่อแม่พี่น้อง พอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา สิบหก สิบเจ็ด ถึง สิบแปดนาฬิกา ก็พบว่าภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับทางตอนบนของภาค คาดการณ์ว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับในช่วงเวลา สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกานะครับส่วนภาคเหนือส่วนภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง รวมไปถึงสปป.ลาวในช่วงเวลา สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นาฬิกาก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเช่นเดียวกันนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยในช่วง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ นั้น จะมีกลุ่มเมฆฝนเกาะกลุ่มกันอยู่แถวจังหวัด สุราษฎร์ธานี ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้จะเป็นการปกคลุมไปทั่วทั้งจังหวัดนะครับผมซึ่งทางจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนั้นจะมีจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ยังไม่ถึงปานกลางครับผม ส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวจังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ตจังหวัดกระบี่นะครับผมแล้วก็ค่อนข้าง หนาแน่น ก็อยู่แถวจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลครับในเวลา ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกานะครับผมในช่วงเวลาดังกล่าวนี้จะสังเกตว่าอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทาง ประเทศมาเลเซียและอยู่ทาง ตามช่องแคบมะละกาเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง หรือเลยไปถึงจังหวัดหรือหรือเลยไปถึงประเทศอินโดนีเซียนู่นนะครับผมเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบ ก็พบว่าประเทศไทยเรา และสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยส่วนใหญ่กลุ่มเมฆฝนก็เลื่อนลงไปถึงใต้สุดเลยจนถึง ประเทศอินโดนีเซียนู่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ในบริเวณอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับผมสปป.ลาวในช่วงนี้ช่วงตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสี่นาฬิกาก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอหยุดไว้ในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบ นะครับผม และมาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวัน พฤหัสบดีที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นการพยากรณ์แบบสรุปมานะครับผมแบบย่อๆมาครับพ่อแม่พี่น้องโดยคาดการณ์ว่าภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ยอดยอดดอย คาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิอยู่ในช่วง ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียสคือหนาวถึงหนาวจัดนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส บนยอดภูจะมีอุณหภูมิในลักษณะหนาวถึงหนาวจัดคือ หก ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคกลางคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคตะวันออกคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเช่นกันนะครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสส่วนทางภาคใต้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ทางตอนบนของภาคคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง ส่วนทางตอนล่างนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม แล้วข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งอันดามันคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลนะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศ วันนี้ ในช่วง สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นั้นก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานของลุงหนวดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม